คลิปนี้นะครับพามารีวิวร้านกาแฟน่ารักร้านหนึ่งนะฮะชื่อว่า Hello Kitty Cafe นะฮะอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะฮะย่านฮงแด นะฮะใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนั่นแหละครับ จากปากซอยเดินเข้ามาสัก100 เมตรก็ถึงแล้วนะเจอเลย ก็ค่อนข้างจะเป็นร้านที่ยอดนิยมอยู่นะฮะคนไทยหลายคนรู้จักด้วยนะครับแล้วก็กาแฟอะไรก็ไม่แพงนะครับประมาณสัก 4,000 วอนนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านล่างนะฮะร้านเขาจะมี2ชั้นนะฮะอันนี้เป็นชั้นเหมือนชั้นลอยนะแต่ก็อยู่ตรงชั้น1นี่แหละนะครับ โต๊ะน่ารักทีเดียวนะครับมีรูปคิตตี้ด้วย ส่วน เคาน์เตอร์นะครับบริการสั่งกาแฟตรงนั้นนะฮะ มีพวกคุกกี้มีเค้กด้วยนะครับ ก็ผมสั่ง ชาเขียวไปแล้วนะครับแก้วหนึ่ง ก็อยากได้ชาเขียวน่ารักน่ารักนะฮะเดี๋ยว นี่เป็นบิลของผมนะฮะกาแฟแก้วละโอ้ไม่ใช่กาแฟครับชาเขียวที่ผมมาสั่งไปนะครับ 4,500 วอนนะฮะ ก็ เดี๋ยวเขาให้เครื่องอะไรนะเหมือนเพจเจอร์นะครับที่ใช้เรียกเวลา กาแฟหรือว่าอาหารที่เราสั่งไว้เสร็จแล้วเขามันจะก็สั่นเตือนแล้วเราก็มารับของได้ที่ตรงเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวได้กาแฟ เอาละครับอันนี้เป็นบรรยากาศบนชั้น2นะฮะของร้าน นะครับ นี่ตกแต่งได้น่ารักทีเดียวผมเลือกนั่งริมหน้าต่างนะ นี่กาแฟของผมนะครับอุ้ยไม่ใช่ชาเขียวของผมนะนั่นของเพื่อน ที่นี่มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ด้วย นะฮะ บรรยากาศภายในร้านครับ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีออกแดงๆชมพูชมพูนะฮะ ตามสไตล์ของคิตตี้เขานะ เข้ามาวันนี้เหมือนอยู่ในโลกเทพนิยายของเจ้าหญิงน้อยเลยนะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะครับที่นี่ มีห้องน้ำนี่เขาก็ยังตกแต่งแบบคิตตี้เลยนะครับนี่มุม หยิบหลอดหยิบกาแฟแล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับ นี่ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับมุมนี้น่ารักทีเดียว เดี๋ยวพาไปชมความน่ารักของห้องน้ำกันบ้าง ว่าเขาจะตกแต่งสไตล์คิตตี้ออกมาได้น่ารักขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นของที่ระลึกพวก แก้วน้ำพวกอะไรเงี้ยนะฮะของคิตตี้เขานี่ครับห้องน้ำครับ นี่เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะฮะออกแนวสีชมพู หวานเลยทีเดียวกระจกนี่เป็นหน้าคิตตี้เลย ไม่ใช่แค่มีความน่ารักแค่ห้องน้ำผู้หญิงนะห้องน้ำผู้ชายก็น่ารัก เดี๋ยวพาไปดู อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับออกโทนสีฟ้า